ไบรตันเปิดบ้าน เจอเบรนฟอร์ดครับ มุม เตะมุมโดยดามสกาด โอ้ย แหมเกือบ ปัดเตะมุม อุ้ย ได้ลุ้น ยังได้บอลอยู่ไบรตัน อ๋อโดนตัดได้แล้ว ไบรตันโมงออกมาได้โอ้ ฮิกกี้ โอ้ยมีใครหรือเปล่าโอ้โหได้ยิงแต่ไม่ผ่านมือ ได้ยิงโอ้โห มีโอกาสเซฟแล้ว เวอร์เยอะ ไปแล้วพาไปแล้ว ได้เปิดหรือเปล่าโอ้ได้เปิด โอ้โห โมงไม่แรงไม่มีลุ้น โอ้โหยังได้อยู่ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปกันได้เปิดหรือเปล่า โอ้พาเข้าไปได้อุ้ย เอ้ย โอ้โห ชุลมุนหน้าประตูนิดนึง ดิโก้โกเมส โอ้โหดิโก้โกเมสโดนแตะนิดนึงโอ้ไปต่อได้โอ้โหไปต่อได้ ไปต่อได้โอ้โหเปิดโอ้โหโอ้โหแหม เวลแบ็ก เกือบทำให้มันมีอะไรขึ้นมาซะแล้ว เรามาเริ่มครึ่งหลังกันดูว่าจะมีสกอร์หรือเปล่า แต่จะเป็นคนเปิด ปั่นโค้งโอ้โห เข้ามือคาราเกอร์ แอนเดอร์สัน ไปดามสกาดนู่นโอ้โหสวย มีพื้นที่ว่างว่าง ว่าง ไม่ว่างแล้ว โอ้ได้เปิดครับ ไม่เข้ากรอบ อีกกอเตียโก้ โอ้โหพาดีแล้วเอา อะไรของมัน เบนฟอร์ดครองบอล ผมเบนฟอร์ดยังได้โอ้โหอีกอดิโก้อีกอดิโก้อีกอดิโก้โอ้โหอีกอดิโก้ สุดยอดว่ะ โอ้โห ไบรตันเอาไม่อยู่ทุกคน ชิปข้ามตัวในประตูไปเลยโอ้โหอย่างเก่า เร็วกว่าหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้โอ้โหมินแองได้บอลโอ้ยมินแองได้บอลโอ้โห โอ้โห ทำยังไงดีแล้วลูกนี้ บาเลบา โอ้ยกอเดียโก้มาอีกแล้วครับกอเดียโก้โอ้โหไม่มีใครเอาอยู่โอ้โห โอ้โหไม่มีใครเอาอยู่ ไม่เข้ากรอบ คาร์ดิโอกู ฮินเชวูด พาบอลขึ้นมาเองโอ้โหโอ้โหโอ้ย จุดโทษหรือเปล่า โอ้โหได้จุดโทษนี่หว่า นาธานคอลลี่ โอ้โหดูเสียบ เอาแล้วเวลแบ็กสังหารจุดโทษ เอา <laughs> อะไรของมันวะ เวลแบ็กว่าวจุดโทษ เมกเก้อยากกระชากขึ้นมา มิโตมะได้บอล ไปที่กูด้า โอ้ยโอ้ยว่างว่างว่าง โอ้โหว่างโอ้โหว่างโอ้โหว่าง โอ้โหว่าง ว่างจัด ดิโก้โกเมส โอ้โหไบรตันเอาจนได้ ยังพอมีเวลานิดหน่อย เอาเวลแบ็ก เอาเวลแบ็กออก เอามิลเนอร์ลงมา ในช่วงท้ายเกม เป็นฟอร์ดกดเลย จะมีประตูที่3หรือเปล่า หมูออกมาได้ อินชิวูด ยังได้บอล มินเนอร์ โอ้มินเนอร์ไม่ทัน มินเนอร์วิ่งไม่ทันแก่แล้วเฮ้ยโอ้โห ได้ยิงลูกนี้ กูได้จะเป็นคนเปิด โอ้โห นิโก้โกเมส ตัวดีตัวเดิมอีกแล้ว โคตรเจ๋ง มันเอาจนได้นาทีสุดท้าย โอ้โหสุดยอด โอ้โห นาทีสุดท้ายน่าจะหมดเวลาแล้วแหละ โอ้โหไบรตัน แซงกลับมาชนะอย่างเจ๋งอ่ะ โอ้โหนาทีที่90ยิง